รับบุญรับกุศลร่วมกันครับ สาธุ สาธุ สาธุ
อ้าว ตั้งใจ Khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ สาธุ สาธุ
เจริญเจริญโยม
ขอบคุณครับ รับบุญให้คุณแม่ดา เครือคำ ให้คุณแม่นุช น้องนุช ทองดี ให้คุณพ่อกนก ทองดี ขนลุกครับพี่น้องจ๋า รับบุญรับกุศลนะครับ จากลูกคนนี้ หวังว่าให้ทุกท่านได้รับบุญรับกุศลด้วยกัน แล้วก็ทุกๆ ท่านเลยนะครับ ได้รับบุญนะครับ จากใจผมวีเจเสือน้อย สาธุ สาธุ สาธุ